อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox เองนะคะกันอย่างในแบบเนาะที่เราขอมาเปลี่ยนบรรยากาศแบบกันบ้าง หลังจากที่เล่นในส่วนของเกมที่มาจากซีรีส์ Skibidi Toilet ค่อนข้างจะติดต่อกันเลยนะคะ ซึ่งในแบบนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Cultivation of the Origin นั่นเอง อะฮิอะฮิแบบนี้เนี่ยน่าจะได้ inspiration มาจากมองฟ้าที่เรารีวิวมาหลายแบบแล้วแหละ เท่าที่ดูจากลักษณะนะน่าจะเป็นอารมณ์แบบนั้น เพราะว่ามีในส่วนของเป็นพวกแบบการแบบฝึกฝนอะไรอย่างนี้ การแบบว่าฝึกจนตัวเองแข็งแกร่งอะไรแบบนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองเล่นดูแบบนี้แล้วกันนะคะ ว่าระบบของแบบเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตอนนี้เนี่ยคนเล่นเนี่ยเป็นหลักร้อยนะค่อนข้างที่จะไม่ได้แย่เท่าไหร่ บรรยากาศแบบอันนี้คืออะไรอ่ะ คูณ mana boost นะคะ คูณสามที่รูปปั้น Origin Magus โอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย False Magician เอ้ยมีพวกพ่อมดอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ พวกนักเวทนะคะ อุ้ยหนีก่อน หนีก่อน อย่าตามมาเด้อ <laughs> Oh my god โอ้โห ตี one shot ตาย so sorry โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอมาดูระบบก่อนนะ นี่จะของปุ่มเนี่ย เหมือนจะมีปุ่มตามนี้นะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูคร่าวๆแล้วกัน จะมีปุ่มตัว R คือ practice magic คืออะไรอ่ะ อุ้ยฝึกฝนนั่งพลังเหรอ ฝึกฝนพวกพลังเวทหรือว่า cultivate นั่นเองนะคะ ในตอนนี้ อารมณ์คล้ายๆกับนั่งสมาธิ ฝึกแบบนี้จะได้จำนวนมานาเพิ่มขึ้นนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ปุ่มตัว E เป็นการโปรโมทหรือการแบบพังในส่วนของพังทลายในส่วนของคลาสของเราอะไรแบบนั้นอะเออ โอเค มีอะไรอีกตัว F เป็น mana sphere mana sphere เหรอ คืออะไร Q เป็นการคลิก Q and then click on the scene เป็น mana cube อ๋อ คือกดตัว Q ใช่ไหมคะ แล้วก็กดคลิกเนี่ย กดคลิกซ้ายจะเป็นการปล่อยอารมณ์แบบคล้ายๆกับลูกไฟ ลูกไฟแบบเนี้ย ลูกไฟแบบสีฟ้าๆเป็นลูกบากอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งเราเนี่ยสามารถปล่อยได้โดยการกดตัว Q ก่อนนะคะ อ๋อ โอเค โอ้โห เอาไปทำอะไรต่อสู้กับศัตรูอะไรอย่างนี้หรอ ตัว C เป็นการแบบย่อ อุ๊ย นั่งย่อ มัน อุ๊ย อะไรวะน่ะ นั่งย่อแบบนี้หมายความว่าอย่างไร มีตัวอะไรหรือเปล่า แล้วก็อย่างต่อไปคือตัว X เป็นการสไลด์หรืออารมณ์คล้ายๆกับ dash นั่นเอง ปุ่ม W สองครั้งเป็นการวิ่ง ตัว T เป็นการบิน เฮ้ย มีบินอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้โห คือกด Space Bar เพื่อเป็นการบินสูงขึ้น Control เป็นการบินลงนะคะ โห คือเราในแบบนี้นะ คือเราสามารถแบบว่าบินได้ด้วยนะคะทุกคน ทำไปเล่นไปนะเนี่ย โอเค ปุ่มมีคร่าวๆประมาณนี้ใช่ไหม มีปุ่มตัว F เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน วิธีการลงคือตัว T ใช่ไหม โอเค ลงมาก่อน อ่า เรียบร้อย ปุ่มตัว F ตอนนี้คืออะไรอ่ะ กดไม่ได้ ตัว Q ปล่อยปกติ ตัว F ไม่ชัวร์แฮะ กดโชว์ตรงนี้ดีกว่า โชว์ตรงนี้จะมีปุ่มตัว B ตัว B คือไอ้นี่ฮะ โปรโมท ตัว R ต่างๆ อ๋อ เป็นปุ่มอธิบายเฉยๆสินะ มีการใส่โค้ดนะคะ แล้วก็มีค่า aptitude ตรงนี้ aptitude เนี่ย เหมือนจะมีค่า reroll จนถึง ห้าสิบ นะคะทุกคน โอ้โหโห aptitude range จากระยะ หนึ่งถึงแปด เราลอง reroll ไหมสักรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ได้ปะ ตอนนี้ reroll aptitude เราเท่าไหร่ ไหนดูซิมันเปลี่ยนตรงไหนปะเนี่ย อ๋อ current magical magical aptitude ตรงนี้ใช่ไหม หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถือว่าดีไหมอ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจ สุ่มอีก หนึ่งจุดแปดสี่ หนึ่งจุดแปดห้า หนึ่งจุดเจ็ด โอเค แสดงว่าสุ่ม random เอ้ย สองจุดสาม ก็ไม่ได้แย่นะ งั้นเอาประมาณนี้ก่อน มี race เผ่านะคะ เป็นการสุ่มเผ่า เผ่าเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้เหมือนกันเดี๋ยวนะ attitude คือตรงนี้เนี่ย เขาทำการบอกข้อมูลเอาไว้อยู่ว่าไอ้ข้อมูลของไอ้เจ้าตัว aptitude มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะทุกคน โอเค ในส่วนของค่า magical aptitude เนี่ย เขาได้ทำการบอกไว้ว่าเป็นการใช้การทอยของเรานะคะ เพื่อได้รับเพิ่มของ mana นะคะทุกคนตามแต่ละวินาทีอะไรแบบนี้ตาม attitude ที่เราสุ่มได้นั่นเอง แสดงว่าถ้า attitude เราเหมือนเยอะเนี่ยคือค่า mana ของเราต่อวินาทีก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมในส่วนของ highest หรือว่าความความที่เราสุ่มได้เนี่ยสูงใช่ไหมคะทุกคน คือเราเนี่ยอย่างเช่นแปดอะไรอย่างนี้นะก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนั่นแหละค่ะทุกคน คือในส่วนของสูงสุดเนี่ยเหมือนจะประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า หรือว่า แปด อะไรอย่างนั้นอะคือเราก็จะมีโอกาสสุ่มได้เหมือนกันสำหรับค่า attitude นะคะทุกคน เอาง่ายๆเลยคือมันจะสามารถได้รับค่า mana ต่อวินาทีเนี่ยเยอะขึ้นแน่นอน เดี๋ยวลองสุ่มดิ จะได้แบบสัก สี่จุดห้า สักสามไหม สุ่มไปเรื่อยๆ สุ่มซิอีกรอบนึง หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ไม่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ไม่ ทำไมมันได้น้อยจังเว้ยเฮ้ย มันไม่สอง up ให้เลยอะ <laughs> มันไม่สอง up ให้เลย หนึ่งจุดแปดเจ็ด โอ้โห อุ้ยเกลืออยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ทำไปเล่นไปนะ สองจุดห้า เกลือ เกลือล้วน เกลือล้วนจริงๆ โอ้โห ความเกลือนี่มันอะไรกันครับเนี่ย ไม่น่าสุ่มเลยฮะ ตอนแรกไม่น่าสุ่มเลยจริงๆ อุ้ย เผลอกดโดน โอ้โหเอ้ย เผลอกดโดน อุ้ย อย่า สองจุดสองเจ็ด โอเค โอเค จากห้าสิบอะเหลือแปดแล้วทุกคนทำไปเล่นไปเนี่ย สุ่มเอายากด้วยเหมือนกัน ส่วนเผ่านะทุกคนคือเขาบอกว่าในการสุ่มเผ่าเนี่ยจะได้รับเป็นในส่วนของการ boost ที่ค่อนข้างพิเศษ แล้วก็เป็นการคูณจำนวนพวกค่าพลังเวทให้กับเราอะไรแบบนี้นะคะ ในส่วนของค่าพลังเป็นพวกเผ่าเนี่ยจะมีตั้งแต่เผ่ามนุษย์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกง่ายสุด แล้วก็โอกาสที่ออกยากสุดเนี่ยมันจะเป็น Origin นะคะ โอ้โห มันจะมีเผ่า Angel Demon ก็คือมีนางฟ้าปีศาจ เผ่ามังกรนะคะ เผ่าพระเจ้า และเผ่า Origin ซึ่งได้ถ้าได้เผ่า Origin เนี่ยน่าสนใจนะ ตอนนี้คือเหมือนเราจะยังแบบเป็นเผ่าไร้เผ่าอะไรอย่างนี้ ลองสุ่มดู เผ่าเอลฟ์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เฉยๆ Demi-Human ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่อะ ไม่เอาอะ ไม่เอา ขอเป็นเผ่าแบบซัก demon อ่าฮะพูดปุ๊บได้ปั๊มห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี ก็ยังดีนะคะ มีอะไรไหมปกติไหมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง Sen Sanctity Sanctify ดิอ่านผิดยังไงได้เนี่ยอ่าในส่วนของระบบต่อไปคือ Sanctify นะคะ Sanctify ก็คือเราเนี่ยเมื่อทำการ reach จนถึง rank ห้าร้อย เราจะสามารถ Sanctification Class ได้นั่นเองนะคะทุกคนมันจะเป็นออกแนวแบบจุติใหม่หรือเปล่าไปยัง New Realms ได้นะคะ แล้วก็จะกลายเป็น Become a Noble of a Higher Set of Beings โอ้เหมือนจะเป็นแบบได้รับพลัง boost ใหม่เป็น New Type ชนิดของ mana แบบใหม่อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน น่าจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับการจุตินะคะคิดว่าระบบ stat อันนี้ก็มีการบอกอยู่โอ้โห มีเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ rank นะคะ mana ต่อวินาทีอายุเท่าไหร่ เป็นเผ่าอะไรต่างๆ stat บอกว่าอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็น Reincarnate Reincarnate หรือเปล่าอ่านผิดแน่ๆเลยดูจากทรงแล้วนะคะ ถามว่าแบบนี้เนี่ยคือเป็นแนวยังไงนะคะ ก็จะเป็นแนวฟาร์มพลังเหมือนเดิมนั่นแหละ ถ้าใครที่ชอบแนวสไตล์นี้อยู่แล้วน่าจะชอบแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นระบบอะไรก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ ต้องทำการมีระบบ rank Soldier Eye ก่อนนะคะทุกคนเพื่อได้รับ The Magic The Magical Capacity อืม อันนี้ก็น่าจะเป็นการที่เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็ได้รับเป็นพวกแบบค่าเพจอร่าแล้วก็พวก boost สำหรับผู้เล่นใหม่อะไรแบบนี้ โอเค โดยรวมก็มี <laughs> มีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกันนะคะแบบนี้นะ เดี๋ยวขอลองสำรวจ map ก่อนสิ โอเค ในส่วนของ map เนี่ยเหมือนจะมีโดยรวมประมาณนี้จะเป็นคูณสามต้องมาฟาร์มที่รูปปั้นตรงนี้ถูกไหมแล้วก็ไอ้เลขหนึ่งคืออะไร ให้ตะเกียงมาอันนึง โอ้โห รู้ท่าทางพระเจ้านั่งสมาธิตรงนี้ได้ปะเฮ้ย มันนั่ง <laughs> มันนั่งได้ด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดา ตัว B นี่ เออ อือหือ เรียบร้อย บินกลางอากาศโคตรเท่ ส่วนตรงทางด้านมุมบนเนี่ยจะเป็นอะไรเอ่ย ตรงนี้นะคะจะเป็นคูณห้า mana boost ให้มาตรงนี้เลย The Magician Peak นะคะทุกคน Minimum Request คือต้องเป็น Rank Soldier Eye ก่อนถึงจะสามารถคูณตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือจะต้องมี Rank เป็น Peasant Eye นั่นเอง เฮ้ย ทุกคนออกเกมเข้าใหม่ มีเอฟเฟกต์หน้าทุกคน เฮ้ย เราคือเราเป็นเผ่า demon แล้วไง แล้วทีเนี้ยเราก็จะมีเอฟเฟกต์ accessory อุ๊ย อะไรวะเนี่ย ทำไมตัว T เราเป็นอย่างเงี้ยทำไมตัวปีศาจ พอเราเป็นปีศาจเผ่า demon พอกดตัว T แล้วเราจะกลายเป็นแบบนี้แทนนะคะ มีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วย What เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวดูปุ่มอีกรอบนึง อุ๊ย เดี๋ยว wait a minute อ๋อ กดตัว R แน่เลยก่อนหน้านี้ นี่เป็นไงโคตรเท่นะคะ ฝึกพลังกายบินได้อีกต่างหากโคตรเท่ นี่ฝึกไปด้วยบินไปด้วยได้นะคะ ทุกคนไม่เล่นนะแล้วไม่ตลกกันเนี่ย เท่จัด ส่วนปุ่มตัว B ไหนดูซิปุ่มตัว B พังซิเป็นระดับ rank อะไรเอ่ย Peasant วี ไอ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งน่าจะฟาร์มตรงนี้ได้แล้วแหละเออ Peasant วี ไอ of the Mortal Plane นะคะในตอนนี้ คือพอเราฟาร์มอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือเรารู้สึกว่าเราโหดมากขึ้นนะคะ แล้วมันจะมีพวก monster เนี่ยอยู่ข้างล่าง ถ้าทุกคนสังเกต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อน โอ้ยอย่าหมุน spin มานี่มานี่มานี่มา ตัว F ตัว F มี skill อะไรไหม มามามา skill Q นี่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Q แล้วปล่อยเอฟเฟกต์ทำไมไม่เห็นผลทำไมไม่เห็นผลแป๊บหนึ่งนะคะ มา Q ปล่อย เออ ถ้าตีแล้วมันจะได้อะไรอาจจะต้องมีเลือดให้เยอะกว่านี้นะคะหนีก่อนแล้วกันจ้าหนีก่อน อย่าพึ่ง เออ โอเค ส่วนการรีวิวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ประมาณนี้พอก่อนละกันนะคะ ถือว่าโดยรวมเนี่ยระบบน่าสนใจดีนะ ถึงแบบเขาอาจจะหน้าตาเป็นแบบนี้ แต่โดยรวมเนี่ยแบบเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเชียวนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า Cultivation of the Origin ใครอยากเล่น หรือว่ามาลองทดสอบแบบนี้เพราะว่าเพิ่งพัฒนาอยู่นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้แล้วกันเนาะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม